วันนี้มากับโปรตับครับ ก็ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างแม่ต๋ำจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้มากันสองลำนะครับ มากับน้อง ด้านหลังลากกันมานะครับ ก็ ติดตามดูครับว่าวันนี้เราจะมีคลิปสวยๆไปฝากทุกคนหรือเปล่านะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเช้าๆ ครับบรรยากาศที่อ่าง วันนี้ลม ลมก็พอมีนะครับ ฟ้าก็ยังครึ้มๆ ครับ ด้านหลังครับ น้องน้องชาย โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามดูพวกเราด้วยนะครับ ว่าจะมีคลิปสวยๆฝากหรือเปล่า ไปครับ let's go สีแดงสีแดงกิ้งกิ้งแดง ลองเปลี่ยนกระดีแดง ลองเป็นเยอะแดงแดง เป็นไงนะครับ เอาซาตัวนี้หล่อไว้แล้วนะ หล่อฟูนไว้เนี่ย โอ้โหช็อตนี้ดูดูแห้งอ่ะดู ดู ดูยังเหลืออยู่นะก๊อกสองอ่ะ แรงดีจริงๆครับวันนี้กระสูบ ยังไม่ยอมนะครับเนี่ย อ้วนมากครับ ไม่ยอมง่ายๆครับ ยังไม่ยอมเตื้อดูดูดู ดูครับ แรงดีจริงครับวันนี้ อ้วนมาก เขาบอก สุดๆฮะ นะครับอ้วนตุบ โอเคครับเก็บไปซ้ายขวาเลยครับ โอ้ขวาถูกออก
รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหากันมากเลยนะ
โอ้ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้น้ำเดือดเลยครับแต่ตียังไงให้กินครับ ดูครับ ดูครับ ขึ้นกัน ดูครับ ปลาน้ำเดือดของจริงครับ แต่ไม่กินฮะ โดนแล้วครับตับโดนครับ
ดีแดง
กระแดงอยู่อะ ตับโดนแล้วครับ ทำไมเราไม่มีช็อตช็อตกินบ้างฮะ ขอช็อตกินหน่อย ข้างเรือเลยครับตับ ช็อตกินหน่อยครับ โอเคครับ โอเคครับ ย้อนสายนะครับ ย้อนสายแล้วครับ โอ้โหตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ รีบเอาขึ้นนะครับตรงนี้ปลาน้ำเดือด โอ้โหตัวนี้มีไซส์ครับครับ โอ้โหดู รีบเอาขึ้นนะครับ ครับ ครับ
อ่า เขาก็เจียกกันกันเลย
มามาปลดก่อนปลดก่อนตอนปลามาขึ้น โดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห แรงดีจริงครับงูปลา อืม ขออนุญาตช่วงทำเวลานะครับ ก็ดีอย่างเดียวครับ เหยื่อหมานไปแล้วครับ ต้องไปทำสีใหม่ แต่ละตัวครับ กดหนักๆเลยครับ เจอคัน ยู แอล ไปด้วยครับ สุดๆครับ โอ้โห โอ้โห หมดชุดนะครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ นี่นะครับ ปลาชุดแรก กินข้างเรือเลยเหรอ กินข้างเรือเลยเหรอ
มันอยู่ปืนเนี่ย ก็จะจ้า นักล่ำกันไปพอแล้วบอก
ว้าว
ออกไหนเดี๋ยวนี้ล่าสุด
กลางไง เออ
คิดหน่อยครับ
ติดไก่ไปเหลือกอะ
โอ้มาเถอะ ให้ปันเลย
ตัวควายเปิดมา ไปครับ กินปืนนี่เนาะ
โทรมาง่ายเนี่ย ว่าได้ ก็แบบนี้ห้าเดือนตรงนี้ผมนี่ ครับ มีอย่างติดสักอย่างลงเขาใส่แหนมใส่อย่างเดี๋ยวนี้มีมีใส่แหนมอยู่ โอ้ ใจใครปี้กับป่ามันน่าแก อยู่เต็มเนี่ย ขึ้นขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แต่ บอกได้อย่างเดียวว่าเอาป่ามาเอาป่าตัวเด้อมันนักล่ำ เออ
มาเอาป่าด้วย
เอาป่าก็แบ่งๆกันไปยืมแรงอ่ะ ลองถามแล้วมีใครใครได้หอน้ำพุ่น
ครับไอ้มีตีขาย
เออเออเดี๋ยวจะโพสต์เฟซออก นักขนาดอะมันมีใครมาตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะมาอยู่อ่ะ อยู่อยู่เพราะว่าไปน้ำตรงนี้ น้ำลึกไป โอเคนะ ไปทางใดเนี่ย
ขึ้นแล้วเนาะ
ไอ้ปันมายัง
ครับภาคบ่ายมาแล้วครับหลังจากกินกาแฟครับ ตัวแรกของจากการจากกินกาแฟ นะครับ อย่างดีจริงครับ ตอนนี้เราจะเล่นบ้างแล้ว
ไปกลางแต่
โอเค ใส่ใช้ได้นะครับตัวนี้ ใส่ไม่ใหญ่มากครับ แต่พอเล่นสนุกครับ โอเค